สวัสดีครับ ในตอนที่แล้วผมได้ขึ้นกากมัน แต่งหน้าชั้นเพาะ และอบไอน้ำ และพออบไอน้ำเสร็จผมก็ได้พักไว้คืนหนึ่ง พอเช้าวันต่อมาก็มาทำการโรยเชื้อเห็ดฟางกันเลยครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปโรยเชื้อเห็ดฟาง เราต้องเปิดประตูระบายอากาศออกก่อนนะครับ แต่สำหรับรูระบายอากาศไม่ต้องเปิด เปิดแค่ประตูหน้าหลังก็พอครับ ต้องเปิดประตูหน้าหลังเพื่อระบายอากาศออกก่อน อย่างน้อยสักครึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะข้างในมีกลิ่นฉุน แล้วถ้าเราเข้าไปโรยเชื้อเห็ดฟางเลย โดยไม่ระบายอากาศออกก่อน ก็จะทำให้เราเวียนหัวครับ ระหว่างที่เปิดประตูระบายอากาศไว้ ก็ไปย่อยเชื้อเห็ดฟางรอเลยครับ โรงเรือนขนาดสามคูณเจ็ดเมตรของผม ผมจะใช้เชื้อเห็ดฟางแค่สิบก้อนครับ ผมจะกะเอาเลย ผมจะไม่ใช้การคำนวณ เพราะถ้าใช้การคำนวณจะใช้เชื้อเห็ดฟางประมาณสิบสองก้อนครับ แต่ผมไม่ต้องการให้เห็ดฟางออกดกเกินไป และไม่ต้องการให้มีใยที่ฟูหนา ผมเลยจะใช้เชื้อเห็ดฟางแค่สิบก้อนครับ พอกะปริมาณก้อนเชื้อได้แล้วก็มาย่อยเชื้อเห็ดฟางเลยครับ เชื้อเห็ดฟางที่ท่านเห็นอยู่นี้ เพิ่งเดินเต็มจนถึงก้อนถุงได้สองวันครับ ผมจะรู้ทุกครั้งเลยครับ ว่าเชื้อเห็ดฟางของผม จะเดินเต็มจนถึงก้นถุงวันไหน เพราะผมมีเชื้ออ่อนอยู่เป็นตันเลยครับ เพื่อเอาไว้จัดส่งให้ลูกค้า จะดีแค่ไหนครับ ถ้าเรารู้ได้ว่าเชื้อเห็ดฟางที่เรานำมาใช้ในการเพาะเห็ดฟาง เป็นเชื้อหนุ่ม หรือเป็นเชื้อแก่ และเดินเต็มจนถึงก้นถุงวันไหน เพราะเชื้อเห็ดฟางที่ดีสำหรับผม ต้องเดินเต็มจนถึงก้นถุงมาแล้ว ไม่เกินห้าวันครับ เพราะถือว่ายังเป็นเชื้อหนุ่มอยู่ แต่ถ้าเชื้อเห็ดฟางเดินเต็มจนถึงก้นถุงเลยไป หกเจ็ด วันแล้ว ผมถือว่าเป็นเชื้อแก่ แล้วพอนำเอาไปเพาะเห็ดฟาง ก็จะให้ผลผลิตที่ไม่ดีครับ และเชื้อแก่เกิดจากการที่เก็บเชื้อเห็ดฟางไว้นาน แล้วถ้าเก็บไว้นานมากๆ ก็จะทำให้เชื้อเห็ดฟางเป็นเชื้อราครับ แล้วพอเรานำไปเพาะเห็ดฟาง ก็จะทำให้เกิดเชื้อราภายในโรงเรือนครับ และเชื้อแก่เห็ดจะออกดกพร้อมกันทีเดียว และเห็ดที่ออกดกพร้อมกันทีเดียว จะดอกเล็ก และก็บานไว เก็บได้ไม่เกินสามวันก็หมดครับ แต่ถ้าเป็นเชื้อหนุ่มแบบนี้ เห็ดฟางจะทยอยออก และจะมีดอกที่สมบูรณ์ และเก็บได้หลายวันครับ เพราะฉะนั้นแล้วในการเลือกใช้เชื้อเห็ดฟาง ต้องเลือกใช้เชื้อหนุ่มแบบนี้นะครับ ไม่ต้องใส่ใจนะครับ ว่าเชื้อเห็ดฟางจะเป็นเชื้อวุ้นหรือว่าเป็นเชื้อต่อ แต่เชื้อเห็ดฟางที่ดีจะขึ้นอยู่กับผู้ผลิตครับ เพราะเชื้อเห็ดฟางแต่ละเจ้าเห็ดฟางจะออกไม่เหมือนกัน อย่างเชื้อเห็ดฟางที่ผมใช้อยู่นี้ บางรอบก็จะเป็นเชื้อวุ้น บางรอบก็จะเป็นเชื้อต่อ แต่ก็ให้ผลผลิตที่ไม่แตกต่างกันเลยครับ มาย่อยเชื้อเห็ดฟางกันเลยครับ จะใช้วิธีการย่อยเชื้อเห็ดฟางแบบไหนก็ได้นะครับ แต่พอย่อยเสร็จขอให้ได้ประมาณนี้ ปกติพอย่อยเชื้อเห็ดฟางเสร็จแล้วผมจะใช้แป้งข้าวเหนียวในการคลุกเชื้อเห็ดฟาง แต่พอดีลูกค้าที่สั่งเชื้อเห็ดฟางของผมไป จะสั่งอาหารเหลืองด้วยครับ ผมเลยเตรียมอาหารเหลืองไว้เยอะ วันนี้ผมก็เลยจะใช้อาหารเหลืองในการคลุกเชื้อ ส่วนปริมาณกะเอาตามความเหมาะสมเลยครับ กะว่าให้คลุกเชื้อเห็ดฟางให้ทั่วถึง แต่ไม่ควรใส่ให้เยอะเกินไปนะครับ ใส่แค่พอประมาณ กะว่าให้คลุกเชื้อเห็ดฟางให้ทั่วถึง พอคลุกเชื้อเห็ดฟางเสร็จก็แบ่งใส่ถังสี แล้วนำมาโรยให้ทั่วทุกชั้นเลยครับ ไม่ต้องโรยให้หนามากนะครับ แต่พยายามโรยให้ทั่วทุกชั้น กะว่าให้เชื้อเห็ดฟางที่เราย่อยไว้ พอดีกับแปลงเพาะของเราครับ เพราะถ้าโรยเชื้อเห็ดฟางหนาเกินไป ก็จะมีผลให้เห็ดฟางออกดกเกินไปด้วยครับ และเชื้อเห็ดฟางที่เราย่อยไว้ก็จะไม่พอ ในการเพาะเห็ดฟางของผมจะแปลกและแหวกแนวอยู่นะครับ เพราะผมไม่ชอบใยเห็ดที่ฟูหนา และไม่ชอบเห็ดฟางที่ออกดก เพราะเห็ดฟางที่ออกดกจะได้ผลผลิตไม่เท่ากับเห็ดฟางที่ทยอยออก ให้ดูกันตอนเก็บผลผลิตครับ เพราะฉะนั้นแล้วในการทำเห็ดฟางของผม ผมจะไม่ทำให้เห็ดฟางออกดกเกินไปครับ ผมจะโรยเชื้อเห็ดฟางประมาณนี้ครับ ไม่ต้องให้หนามาก และไม่ให้บางจนเกินไปครับ พอโรยเชื้อเห็ดฟางเสร็จแล้วก็เอาน้ำเปล่าไปฉีดพ่นให้ความชื้นทุกชั้นเลยครับ ไม่ต้องให้ความชื้นเยอะก็ได้ครับ เพราะเมื่อวานก่อนที่เราจะอบไอน้ำ เราได้รดน้ำไปเยอะแล้ว ฉีดพ่นแค่ให้เชื้อเห็ดฟางมีความชื้นก็พอครับ แต่จะให้ความชื้นเยอะสักหน่อยก็ไม่เป็นไร เพราะนี่คือฤดูร้อนครับ ประมาณนี้ครับ พอฉีดน้ำให้ความชื้นเสร็จแล้ว ก็ปิดประตูโรงเรือนให้มิดชิดเลยครับ จากนี้ไปก็บ่มเชื้อเห็ดฟางไว้สักสามวันสามคืน พอครบกำหนดแล้วค่อยมาทำการตัดใยครับ พอบ่มเชื้อเห็ดฟางไว้ครบสามวันสามคืนแล้ว ต่อให้มีใยเห็ดที่ฟูหนา หรือมองไม่เห็นใยเห็ดเลย ผมก็จะทำการตัดใยปกติครับ เพราะใยเห็ดฟางไม่ได้เป็นตัวชี้วัดครับ ว่าเห็ดฟางจะออกหรือไม่ออก แล้วค่อยมาติดตามดูกันในตอนต่อไปนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ